あるのなら忘れないこの痛みはあの日の約束、叶えたい叶えられない叶える僕を掴む夜。
โอเคครับผมก็สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม kimjuju เอง ก็วันนี้ผมจะมาเล่นตัวของ Yena นะครับ ในรหัสน้องนะฮะอันนี้ ตอนนี้น้องมาไต่แรงให้น้อง
Trust
เลยนะ
is a luxury we can't afford.
<laughs> ก็ขี้เกียจเล่นรหัสตัวเองแล้วรหัสตัวเองมันแรงคอนตกไปตอนแรกอยู่ห้าสิบกว่าดาวตกมาสามสิบกว่าดาวแล้ว <laughs> ตกข้อเร็วเลยไม่ต้องรีแรงแล้ว โอเค เราชนกับรอเรียวนะฮะ ก็ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ยากอยู่นะ
Always prepare for the worst.
เออ เราเขาจะ skill ก่อนก็ได้ฮะ เราไม่ต้องรีบนะฮะ เล่นไม่ต้องรีบฮะ เล่น offlane นะฮะ Yena ไม่ต้องรีบฮะ skill สี่ป่ะ เอ้ยมี ulti ป่ะเราก็เล่นได้เลยฮะ สามารถ burst ทีเดียวตายได้หมดเลย จริงๆนะพูดตรง
We will create a new world with our own hands.
อันนี้ mage ไม่อยู่เราไปแท็กกลาง ก็ได้นะ ไม่รู้ว่ามันจะสอนได้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่ได้สอนนานแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะเนาะ คลิปแรกของปีใหม่นะครับ ก็สุขสันต์ปีใหม่กันทุกคนนะฮะ
Everyone has a weakness.
อุ๊ย ไม่โดน ไม่จริง ใบไปหนึ่งที แต่ไม่ได้นะฮะ <laughs> เห็น stat ข้างบนของเราเรียวไหมโอ้ลิงมาว่ะ เล่นไม่ได้ฮะ เล่นไม่ได้ ไม่คุ้มเลย ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราเรามี ulti ปั๊บเราเล่นได้เลยนะฮะ ที่จริงอะปกติ ปกติแล้ว Yena มี ulti เราก็เล่นได้ฮะ
Trust is a luxury we can't afford.
โอเคฮะ เรามี ulti แล้วฮะรอลิงก็ได้ฮะ ลิงจะมาไหม ไม่มาฮะ โอเค อันนี้รูนก็จะเป็นเจาะร้อยนะฮะ ห้อยคีสองเนาะ เอา burst ทีเดียวให้ตายไปเลยนะ เวลาจะ combo ของ Yena นะฮะทำให้เขาใบฮะ แล้วค่อยกด ulti เข้าใจปะเคลียร์ creep ก็ skill สอง skill หนึ่งไอ้ skill สอง skill ulti แล้วก็ skill หนึ่งชาร์จไปเลยฮะ เวลาเคลียร์ creep นะ เฮ้ย ก็ไปฉีดไอ้วัคซีนมาตั้งแต่นู่นอะสองวันที่แล้วอะ
Always prepare for the worst.
นะ วัคซีนเข็มสามนะฮะ อันนี้เราดักรอก็ได้นะฮะ ว่าเขาจะเดินมาไหมสักตัว อันนี้เขาไม่เดินมานะฮะ เขาเดินข้างบน โอเคไม่เป็นไรนะฮะ จังหวะนี้เขาน่าจะเอามังกรนะ
Everyone has a weakness.
ดูจากสภาพของรอรอดีเอแล้วนะฮะ เห็นไหม ผมพูดไม่ผิดหรอก อืมไม่โดน นี่ฮะ เรา burst ทีเดียวยังไงเขาก็ตายฮะ เออ อันนี้ให้เรียนไปเลยก็ได้เนาะ เพราะว่าเขาเล่นป่านะ เดี๋ยวป่าจน ตีแล้วผมไม่ให้ป่าแล้วนะที่จริงอะ <laughs> เลนล่างมีประเด็นเยอะมากเลยฮะ
Is a luxury we can't afford.
รู้สึกว่าจะบวกกันเก่งมากเลยฮะ rank com เนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรกัน ชอบบวก ไม่รู้นะ rank com มันบวกกันเก่งมากเลยฮะ ที่จริงว่าผมจะเล่นไอรีแล้ว แต่กลัวไอรีมันแบกไม่ได้ <laughs> ไอรีมันต้องรอ late game จริงๆอะ
We will create a new world with our own hands.
หืมไม่ตาย ลอรี่ออกมาเก็บงาน อันนี้เราถอยเลยก็ได้นะฮะ ลิงอยู่บนลิงตีไม่แตกแล้วฮะ เพราะว่ามันเพิ่งสามนาทีเองจะสี่นาที มันคงจะแตกได้อยู่หรอก นี่ลิงเขาเติมแต่บนนะ ปกติเขาต้องเติม carry ไม่ใช่เหรอ
Once an enemy, always an enemy.
อันที่จริง carry ต้องอยู่ข้างบนนะฮะ เพราะว่าต้องอยู่เลน offlane ปกติ ไม่น่ากดตีเลยเมื่อกี้ กดตีแล้วมัน cancel skill หนึ่งไม่ให้กิ้งไปไกล ไม่น่ากดตีเลยเมื่อกี้เวลากด
Always.
skill หนึ่งแล้วอย่ากดตีนะฮะ ถ้าจะกิ้งไปให้ไกลสามสามครั้งเนี่ย ไม่ต้องกดตีนะ เข้าใจปะ ผมเอา skill หนึ่งมานะฮะ เพราะว่าเอา skill หนึ่งเล่นนะฮะ
Trust is a luxury.
อันนี้เราดักลิงเลยก็ได้นะ ตัดคลิปเลยก็ได้ อืม กลาง mage ไม่นี่เนาะ
Everyone has a weakness.
ถอยได้ฮะ คิกซี่เก็บงาน ขอบคุณครับ เออ ทำไมน้องเราไม่ออกจอกไอ spear วะ ทำไมน้องเราออกตัดเลือดวะ <laughs> แปลกเว้ย ออกตัดเลือดชิ้นแรกเลยนะ โอ้ เลนกลางเพียบเลยฮะ
Hands.
รู้สึกว่าโมทอสเล่นโลแล้วมันไม่ค่อยเดินเติมเกมเนาะ ก็จะเติมเกมสักเท่าไหร่เลย เออลิงมา
Always prepare for the worst.
จังหวะนี้ผมได้ลิงนะฮะ เฮ้ย ไม่ตายโอ้อะไรกันวะ โคตรแย่เลยเว้ย <laughs> ไม่ตายได้ไงกัน พลังแฝงเด้งไปแล้วว่ะ เอาอันเลนทำไรอ่ะ เอาอันเลนทำไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อันติไปเลยเหรอ สู้ได้สู้ได้ โอเค โอเค นึกว่าจะแก้หน้าไม่ได้
Once an enemy, always.
นึกว่าจะแก้งานไม่ได้เมื่อกี้ ถ้าแก้งานไม่ได้นี่จบเลยนะ ดีนะรอเลี้ยวมันออกมาจากวง เออสู้ได้นะ
Trust.
อันนี้ผมไม่ได้เล่นดักพุ่มเลยนะ มันไม่ค่อยเดินมา ปกติมันต้องเดินมาแล้ว ดูก่อนนะว่าลิงจะเดินมาไหม ไม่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 ลิงไม่มา ลิงไม่มา
Everyone has a weakness.
มาก็ใส่เลยฮะ อุ้ยไม่ตายอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ใบอะนะ เฮ้ย เมดเมดทิ้งกลางไม่จริง หืมป้อมแตกไปฮะ เมดทิ้งกลาง รู้เรื่องเลย
Create a new
อันที่จริงนาตาเยกด skill สองมานะฮะ ที่จริงอะปกติแล้วมันต้องกด skill สองมาดิ ไม่น่าไม่ควรกด skill หนึ่งนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ฮะ ถ้าช็อตเมื่อกี้เขากด skill สองมาแล้วเขาเล่นได้เลยนะเมื่อกี้ เขาแก้งานไม่ค่อยเป็นนะฮะ
Always prepare for the worst.
ลิงตายฮะ เดินไอ้นี่ Curse of Death นะฮะ ตาย ใช่ Curse of Death ไหมน่าจะใช่อะ <laughs> อันนี้ผมเล่นซ้ายเป็น burst เลยนะฮะ burst ไปเลยนะฮะ ทีเดียวให้ตายไปเลย ไม่ได้เอา Recovery นะฮะ ช็อตนี้ได้โจ๊กไหมเนี่ย ไม่น่าได้ อยู่กันเยอะไป แต่เรียนเข้าเลยฮะ
Is a luxury.
ไม่เล่นก็แปลกแล้วเราเนี่ย ตายฮะ เวลา combo Yena นะฮะ ก็สองไปก่อนแล้วหนึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ulti นะฮะ ไม่ว่าจะหนึ่งชาร์จหรือหนึ่งไถก็ได้ฮะ แล้วแต่ฮะ combo Yena เล่นไม่ยากฮะ แต่น้องออกอะไรของเขาเนี่ย <laughs> ทำไม
Once an enemy.
น้องเราออกอย่างนี้วะ โอเคฮะ ถือว่าเล่นได้ดีนะตานี้ แต่ตอนนี้เราไม่ได้สลับเลนกันนะฮะ อ๋อไม่เป็นไร นะฮะ
Everyone has a weakness.
อันนี้ปกติ Yena เล่นเรือเท่าไหร่ก็ได้นะนะ แต่ผมจะกลับวับกลับบ้านถุย <laughs> พูดผิดพูดลิ้นพัน <laughs> โคตรจะลิ้นพันเลย
Always prepare for the worst.
เช็คพุ่มให้หน่อยดิ ไม่รู้เลยเนี่ย อืม ไม่ได้ไม่ได้ ลิงเพิ่งเอาไปเมื่อกี้ ได้ไหม โอเค
We will create a new world with our own hands.
ก็อาจจะพูดน้อยไปหน่อยเนาะ มันคอแห้งมากเลยตอนเนี้ย เออ อันเลนเขากะจะไม่เก็บมังกร ไม่เก็บ object อะไรเลยเหรอ เก็บแต่ creep เลยเหรอ เก็บแต่ creep ป่าเลย
Once an enemy,
มังกรไม่เอาเลย
always an enemy.
มันจะไม่จบบ้านนะเพื่อน มังกรหรือ dark ก็ได้ เอาสักอย่าง ขอมังเสียมหน่อยก็ได้อะ มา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  เปิดให้ก็ได้มา ลิงมา
Everyone has a weakness.
เฮ้ยลิง โอ้ลิงตายอยู่ โอ้โห นึกว่าจะไม่ตาย
An ally has been defeated.
ครับเมื่อกี้เป็นไล่ให้นะ ถ้าไม่ไล่เราก็โดนแย่งหรอก เพราะว่ามันเดินตั้งห้าตัวเลยอะ กลัวโลมันไล่ไม่ได้ ที่เหลือก็ให้เขาเก็บงานกันแล้วกันเนาะ แต่คิซี่จะตายไหมเนี่ย น่าจะตายฮะ โอเค ถือว่าเราเสียเยอะนะตานี้ ครั้งนี้เราเสียเยอะฮะ เราไม่ค่อยคุ้มเลย ก็ต่อไปก็ อืม ตอนนี้เจอเป็นลิงใช่ไหม
Vavauhor.
ผมจะออกเป็นชิลออฟลอสนะ ที่จริงต้องออกเป็นไนท์เพจก่อนนะตอนแรกอะ <laughs> แต่ผมไปออกเป็นทอยไง เพราะว่า damage เวทมันแรงอยู่นะ มันไม่ได้ค่อยแรงหรอก มันไม่ได้เบื่อ มันนันตายามันแรงมากเลยนะ แต่ผมไม่ได้โดนนันตายาไง
We will create a new world with our own hands.
เฮ้ยเนี่ยจะเพิ่งไป เออ ผมต้องขึ้นไปบนละ ไม่ได้ละ รู้สึกว่าลิงมันหาย ลิงมันหายจาก minimap
Always prepare for the worst.
เมื่อไหร่จะลิงมันจะโดน nerf สักทีวะ skill หนึ่งมันเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็น โคตรน่ารำคาญแล้วนะลิงอะบอกตรงๆ มันไม่ค่อยน่ารำคาญหรอก มันน่ารำคาญแล้วตรง skill หายตัวนี่แหละ ไม่รู้จะไปทางไหน ตายสอง สวยงามอลามแท้สาม
Onward!
โอเคฮะจบได้ละ จบได้ไหม น่าจะจบไม่ได้นะ จบได้ไหมน่าจะจบได้อยู่นะ จบได้ฮะจบได้ จบได้ละ ก็ สำหรับรูนไอเทมพลังแฝงก็จะแปะไปเนาะ ก็ combo ง่ายๆของ Yena นะก็คือปะดักอยู่ในพุ่มมันแล้วกด skill ไม่ต้องดักพุ่มก็ได้แล้วแต่ แค่แค่กด skill สองแล้ว skill หนึ่งตี skill หนึ่งตีแล้วก็ ulti ไปเลยฮะแล้วก็ถ้าใบปั๊บไฟปั๊บก็ skill สองก็ได้ฮะ skill สองไถ skill หนึ่งชาร์จ skill หนึ่งชาร์จก็ได้ละ หนึ่งชาร์จตีชาร์จตีอย่างเงี้ยฮะมันจะได้ฮะ
ให้เห็นความมืดมิด ท้องนภาหยดน้ำหล่นมาเป็นแสง โลกนี้จะต้องสิ้นสุดที่ใดตอนไหนกันฉันไม่รู้จะปกป้องโลกนี้ด้วยมือฉันเองและจะทำสุดพลัง